ภาพของหวงซีเหรินที่งดงามชายหนุ่มที่นางหมายปองมาหลายปีกำลังจะแต่งงานกับหญิงอื่นแล้วจากไปอย่างไม่มีวันกลับเป็นอะไรที่ทำร้ายความรู้สึกขององค์หญิงสามจนอยากจะกลั้นใจตายเสียตรงนั้นนางกำกำไกรในมือแน่นแล้วตัดผ้าไหมสีแดงนั้นด้วยความเจ็บปวดก่อนจะหันใบหน้ากลับมายังหลันฮวาอีกครั้ง ต่อว่าข้าสิเก่งกับข้าเช่นเมื่อครู่สิข้าก็อยากรู้นักว่าหากไม่มีเจ้าแล้วคุณชายซีเหรินจะทำเช่นใดต่อไป องค์หญิงตรัสเช่นนี้หมายความว่าอย่างไรเพคะหลันฮวานึกหวาดหวั่นดวงตากลมแสนสวยของหญิงสูงศักดิ์จับจ้องมองตรงมาแล้วยกยิ้มมุมปากก่อนจะบีบคอนางอีกครั้งอย่างแรงจนหลันฮวาเริ่มหายใจไม่ออก องค์หญิงจะทำอันใดเพคะ หญิงสาวพูดอย่างขัดขืนก่อนเหล่าหญิงรับใช้จะพากันหวาดกลัวการกระทำขององค์หญิงสาม เหตุใดพวกเจ้ายังยืนบื้ออีกเล่าช่วยข้าจับนางไปที่สนามที องค์หญิงจะทำอันใดหรือเพคะ นางกำนัลคนหนึ่งกลั้นใจถามก่อนที่สายตาเกรี้ยวกราดจะหันมองกลับไปยังนางกำนัลผู้นั้นจนนางสลดลงไม่กล้าเอ่ยถามอีก ไม่นานนักองค์หญิงสามก็ลากหลันฮวามายังสนามที่มีปลาสวยงามแหวกว่าย นางยังคงใช้มือจับหลันฮวาไม่ยอมปล่อยก่อนที่หลันฮวาจะทอดสายตาไปยังสนามเบื้องหน้าพลันเสียวสันหลังวาบ องค์หญิงจะทำอันใดเพคะ น้ำเสียงหวานเอ่ยถามด้วยความหวาดกลัวก่อนที่องค์หญิงสามจะกัดฟันพูดพร้อมกับมองลงไปยังฝูงปลาพวกนั้น หากไม่มีเจ้าคุณชายสีเหรินก็ต้องแต่งงานกับข้าหากไม่มีเจ้าแล้วข้าก็จะอยู่ในสายตาของเขา หลันฮวาสายศีรษะไปมานางรู้สึกหมดความศรัทธาในตัวองค์หญิงสามจนถึงกับปล่อยยิ้มออกมาด้วยความสมเพช เจ้ายิ้มอันใด หญิงสูงศักดิ์ขมวดคิ้วแล้วเอ่ยถามด้วยความแปลกใจในกิริยานั้นก่อนที่หลันฮวาจะจับจ้องมองตรงไปยังใบหน้าสวยงามนั้น ข้าไม่อยากเชื่อว่าองค์หญิงสามที่สูงศักดิ์จะกล้าคิดกำจัดหญิงสามัญเช่นข้าเพื่อทวงถามความรักจากชายหนุ่มที่เขาไม่ได้รักศักดิ์ศรีของพระองค์อยู่ที่ใดหรือเพกเหตุใดจึงยกอ้างหนักหนาว่าข้าเป็นเพียงสามัญแล้วพระองค์มีฐานันดรสูงส่งแต่วิธีการเช่นนี้หาได้สูงส่งไม่ท่านไม่อาจยอมรับความจริงจึงกระทำเช่นนี้ต่อข้าไม่ละอายบ้างหรือเพคะ เจ้ากล้าดีเช่นไรจึงพูดเช่นนี้กับข้าปากของเจ้าพานให้ชีวิตหมกไหม้โดยแท้ข้าอยากจะรู้นักหากข้าปล่อยเจ้าลงไปในสระให้ปลาพวกนั้นแท้กินจนหมดจะยังกล้าปากดีกับข้าอีกหรือไม่ องค์หญิงสามกัดฟันแล้วพูดขู่ก่อนที่หลันฮวาจะส่ายศีรษะไปมาแล้วพูดต่อด้วยความผิดหวัง ความจริงแล้วชีวิตของข้าไม่มีความหมายอยู่แล้วเพคะจะตายวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็ค่าเท่ากัน แต่ก่อนตายอย่างน้อยข้าก็ได้รู้ว่าองค์หญิงสามที่สูงศักดิ์นั้นหาได้มีจิตใจสูงศักดิ์ดังสถานะตัวเอง องค์หญิงสามรู้สึกผิดหวังที่หลันฮวาไม่ร้องขอชีวิตกลับกัน นางเข้มแข็งจนทำให้องค์หญิงสามถึงกับพูดไม่ออกได้แต่กัดฟันแน่นมองตรงมาด้วยสายตาอาฆาต ในเมื่อเจ้ากล้าดีเหิมเกริมกับข้าเช่นนี้ข้าก็จะให้เจ้าเป็นผีเฝ้าสนามไป พูดจบองค์หญิงสามก็ผลักหลันฮวาหล่นลงสนามไปในทันทีร่างเล็กลอยลงจมหายไปต่อหน้านางกำนันนับสิบก่อนองค์หญิงสามจะยิ้มออกมาด้วยความสะใจ องค์หญิงเพคะทำเช่นนี้จะมีโทษเอาได้นะเพคะการฆ่าคนมีโทษหนักถึงตัดหัว ท่านพ่อไม่กล้าทำอันใดข้าหรอกอย่างไรข้าก็ไม่มีวันโดนโทษประหารคนที่สมควรตายก็คือมันหาใช่ข้า หลันฮวาพยายามตะเกียกตะกายหาทางรอดทว่าภายใต้น้ำอันเย็นเยือกมองไปทางใดก็พบแต่ความมืดมิดร่างบางใช้มือแหวกว่ายเพื่อดันตัวขึ้นแต่ด้วยเพราะความเย็นทำให้ร่างกายแสนบอบบางไม่อาจพานางขึ้นสู่ด้านบนได้ นางใช้แรงสุดท้ายที่มีดันตัวเองขึ้นทว่าลมหายใจที่มีค่อยๆใกล้หมดลงมือบางพยายามตะกุยขึ้นสู่ด้านบนแต่ไม่อาจทำได้สำเร็จ เมื่อลุงรู้ชะตาชีวิตว่าไม่อาจขึ้นไปเห็นหน้าชายหนุ่มได้อีกหลันฮวาจึงเก็บความทรงจำต่างๆของเขาไว้ในห้วงแห่งความทรงจำภาพของหวงซีเหรินแล่นเข้ามาให้นางได้เห็นเป็นครั้งสุดท้ายใบหน้าหล่อเหลาพร้อมรอยยิ้มและอ้อมกอดอันแสนอบอุ่นจากเขาทำให้หลันฮวาปล่อยยิ้มออกมาอย่างมีความสุขเป็นครั้งสุดท้าย นับจากวันแรกจบจนวันนี้ข้ามีเพียงท่านอยู่เคียงข้างคอยดูแลสั่งสอนให้ข้ากลับตัวเป็นคนดีแต่วาสนาของหลันฮวาน้อยนิดเหลือเกินจึงไม่อาจอยู่เคียงข้างท่านได้อีกหากชาติหน้ามีจริงหลันฮวาขอเกิดมาพบกับท่านอีกครั้งเกิดมาชาตินี้ได้พบกับคุณชายหลันฮวาก็มีความสุขมากแล้ว ความรู้สึกสุดท้ายของนางจบลงพร้อมภาพของเขา ก่อนร่างของหวงซีเหรินที่รีบวิ่งมาจะกระโจนลงสนามในทันทีพร้อมกับเหล่านางกำนันที่ยืนตะลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นองค์หญิงสามยืนมองด้วยความรู้สึกหวาดหวั่นกับภาพที่เห็นหวงซีเหรินดำผุดดำว่ายอยู่หลายครั้งก่อนจะตัดสินใจมุดน้ำแล้วหายไปพร้อมกับหลันฮวา คุณชายซีเหรินหายไปแล้วเพคะหญิงรับใช้หันไปทูลองค์ชายห้าที่รีบเสด็จตามมาก่อนเขาจะสั่งให้ทหารกระโดดลงไปช่วยในทันทีไม่นานนักหวงซีเหรินก็โผล่ขึ้นมาพร้อมกับร่างของหลันฮวาที่หมดสติไปเรียบร้อยแล้ว พวกเจ้าลงไปช่วยคุณชายซีเหริน พะยะค่ะเหล่าทหารที่รออยู่ด้านบนอีกจำนวนหนึ่งรับคำสั่งแล้วรีบลงไปพยุงร่างของทั้งสองขึ้นมาจากสชายหนุ่มวางร่างเล็กของหลันฮวากับพื้นแล้วรีบเรียกสตินางในทันทีด้วยความตื่นตระหนก ยู่จินเจ้าได้ยินข้าหรือไม่เจ้าอย่าเป็นอันใดไปนะ หวงซีเหรินพูดตะกุกตะกักด้วยน้ำเสียงสั่นเทาพร้อมใบหน้าหล่อเหลาเกิดความสับสนขึ้นมาในใจด้วยกลัวความสูญเสียที่จะเกิดขึ้น ยู่จินเจ้าฟื้นสิอย่าทำให้ข้าใจหายเช่นนี้เจ้าต้องฟื้นเจ้ากลับมาหาข้านี่เป็นคำสั่งของข้า หวงซีเหรินแตะที่ใบหน้าของนางเบาๆเพื่อเรียกสติทว่าหญิงสาวยังคงแน่นิ่งไร้การตอบสนองก่อนชายหนุ่มจะทรุดตัวลงกองอย่างหมดเรี่ยวแรงพร้อมสายตาคมไหวระริกด้วยความเจ็บปวดขณะที่ความรู้สึกกำลังหลุดลอยสิ่งรอบกายทุกอย่างหยุดนิ่งเขารับรู้ถึงคำว่าโลกทั้งใบหยุดหมุนเป็นเช่นไรก็วันนี้อยู่ๆน้ำตาของชายหนุ่มค่อยๆเอ่อขึ้นมาคล้ายกำลังโดนบีบหัวใจ ใครก็ได้รีบไปตามหมอหลวงมาที่นี่มาให้เร็วที่สุด เพคะ นางกำนันผู้หนึ่งรับปากองค์ชายห้าแล้วรีบเร่งฝีเท้าออกไปหวงซีเหรินหันกลับมาพยายามปลุกหลันฮวาด้วยความหวังครั้งสุดท้าย ยู่จินเจ้าอย่าทำเช่นนี้เจ้ายังไม่ได้เป็นเจ้าสาวของข้าข้าไม่อนุญาตให้เจ้าจากไปไหนทั้งนั้นชายหนุ่มพูดพร้อมหยดน้ำตาไหลลงโดนแก้มบางของนางโดยไม่สนใจสายตาของผู้ใด ข้าไม่ได้ทำอะไรนางกระโดดลงไปเอง องค์หญิงสามเห็นท่าไม่ดีจึงรีบปฏิเสธสิ้นเสียงขององค์หญิงสามเพียงเท่านั้นแววตาของหวงซีเหรินก็ลุกโชติช่วงตวัดกลับมายังหญิงสูงศักดิ์ในทันทีพร้อมค่อยๆปล่อยร่างเล็กในมือลงอย่างถนอม ยังกล้าตรัสคำโกหกข้ารู้ดีว่ายู่จินไม่มีทางกระโดดลงไปในสะด้วยตัวเองข้ารู้จักนิสัยของนางดีและก็รู้พระทัยขององค์หญิงอย่างดีด้วยเช่นกันข้าไม่คิดว่าจิตใจของพระองค์จะโหดเหี้ยมได้ถึงเพียงนี้และนี่ทำให้ข้าคิดไม่ผิดที่ได้ปฏิเสธการแต่งงานกับพระองค์ไป หวงซีเหรินกัดฟันพูดด้วยความคับแค้นใจแววตาโกรธแค้นของชายหนุ่มทำให้องค์หญิงสามถึงกลับกลืนน้ำลายอึกใหญ่ หากแม่นางยู่จินเป็นอันใดล่ะก็ข้าจะไม่มีวันให้อภัยพระองค์อย่างเด็ดขาดขอให้ท่านจำเอาไว้คำพูดของหวงซีเหรินทำเอาองค์หญิงสามหน้าเจื่อนไปก่อนจะทำใจแข็งเชิดพระพักตร์ขึ้นเล็กน้อยแล้วปลายตามองตรงไปยังชายหนุ่มรูปงามที่กลับไปประคองหลันฮวาอย่างถนอม เตรียมรับอาญาจากเสด็จพ่อด้วยและข้าก็ไม่อาจช่วยเสด็จพี่ได้คำพูดราบเรียบขององค์ชายห้าทำให้หญิงสูงศักดิ์ได้สติกลับมาแล้วรีบหันตัวเดินกลับตำหนักไป ไม่นานเหล่าหมอหลวงก็พากันเดินทางมายังจวนท่านเสนาบดีเพื่อหาทางรักษาหลันฮวาพร้อมกับหวงซีเหรินนั่งเฝ้าอย่างใกล้ชิดความต่างๆทราบไปถึงพระกรรณของฮ่องเต้ทำให้พระองค์ทรงกริ้วองค์หญิงสามเป็นอย่างมากรีบเสด็จมาหาหลันฮวาทันทีด้วยองค์เองพร้อมด้วยเหล่าขุนนางติดตามอีกนับสิบคน ฮ่องเต้เสด็จเพคะนางกำนันพูดขึ้นก่อนที่ทุกคนในจวนจะลุกขึ้นยืนแสดงความเคารพ ทรงพระเจริญพะยะค่ะเสียงเหล่าหมอหลวงและขุนนางในบริเวณนั้นกล่าวขึ้นพลางหลีกทางให้กับฮ่องเต้ที่เดินเข้ามาด้วยท่าทางรีบร้อน แม่นางยู่จินมีอาการเช่นไรบ้าง ทูลฝ่าบาท ตอนนี้แม่นางยู่จินหมดสติไปเท่านั้นชีพจรนางกลับมาเป็นปกติแล้วพะยะค่ะอาจจะต้องต้มสมุนไพรให้กินเป็นช่วงๆเพื่อไล่ความชื้นในปอดออกให้หมดพะยะค่ะ คำอธิบายของหมอหลวงทำให้ฮ่องเต้พยักหน้าเข้าใจก่อนจะหันกลับไปยังหวงซีเหรินที่กำลังค้อมตัวลงอย่างอ่อนน้อม ข้าเสียใจที่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นแต่เจ้าไม่ต้องห่วงข้าจะทำโทษองค์หญิงสามให้หลาบจำเป็นเพราะข้าที่ตามใจนางมามากเกินไปข้าไม่คิดว่าองค์หญิงสามจะกล้าทำเรื่องเลวร้ายถึงเพียงนี้ สิ้นเสียงของฮ่องเต้ร่างขององค์หญิงสามก็เดินสวนเซเข้ามาพร้อมกลิ่นเหล้าคละคลุ้งไปทั่วเหล่านางกำนัลพยายามห้ามหากแต่ไม่เป็นผลหญิงสาวสะบัดตัวหลุดแล้วมุ่งตรงเข้ามายังราชบิดาพลันหัวเราะร่วนอย่างไร้จิตสำนึก มันตายแล้วใช่หรือไม่ฮ่าฮ่าข้าละสใจนักทำอวดดีบังอาจมาสั่งสอนองค์หญิงเช่นข้าแย่งคนรักของข้าไปแล้วยังไม่สำนึกมันก็ต้องมีจุดจบเช่นนี้แหละ บังอาจ เสียงของฮ่องเต้ตวาดดังขึ้นด้วยความกริ้วพลันหันมองหญิงสาวด้วยสายตาไม่พอใจอย่างหนัก เสด็จพ่อเพคะเหตุใดจึงกริ้วข้าข้ามิได้ทำอันใดผิด เจ้าเกือบจะฆ่าคนตายยังคิดว่าตัวเองไม่ผิดอีกเช่นนั้นหรือเหตุใดจึงมีจิตใจหยาบช้าเช่นนี้ข้าไม่เคยสั่งสอนให้เจ้าเป็นคนเช่นนี้ นางแย่งของข้า องค์หญิงสามแย่งขึ้น คุกเข่าลง คำสั่งประกาศสิทธิ์ขององค์ฮ่องเต้พูดขึ้น เหตุใดข้าต้องคุกเข่า คุกเข่าลงขอโทษแม่นางยู่จินและคุณชายซีเหริน ข้าเป็นองค์หญิงเหตุใดต้องคุกเข่าให้หญิงสามัญเช่นนาง กลิ่นเหล้าคละคลุ้งไปทั่วเช่นนี้ยังกล้ามาบอกว่าตนเป็นองค์หญิงมีองค์หญิงที่ไหนทำตัวน่าละอายเช่นเจ้าบ้างน่าละอายที่สุด น้ำเสียงเสียดสีของฮ่องเต้ทำให้องค์หญิงสามชะงักนิ่งถึงกับพูดอะไรไม่ออกได้แต่เลื่อนสายตาไปยังทุกคนในที่นั้นด้วยความอับอายก่อนจะหันกลับมายังราชบิดาอีกครั้ง ข้าเป็นราชธิดาของฮ่องเต้แต่จะให้ข้าคุกเพื่อนางฝันไปเถอะว่าข้าจะทำเช่นนั้น ด้วยฤทธิ์ของเหล้าหมักทำให้นางยืนเซไปเซมาพร้อมกับใบหน้าแดงก่ำกัดฟันพูดกับราชบิดาอย่างดื้อดึงไม่เชื่อฟัง ข้าจะไม่คุกเข่าให้กับนางข้าจะไม่ทำเช่นนั้นข้าอยากจะรู้ว่าเสด็จพ่อจะบังคับข้าได้อย่างไร องค์หญิงสามพูดพร้อมเสียยิ้มแล้วเลื่อนสายตาทอดมองไปยังหญิงสาวที่กำลังนอนหมดสติอยู่บนเตียงโดยมีหวงซีเหรินนั่งอยู่ข้างๆไม่ห่างไปไหนเห็นเพียงเท่านั้นหัวใจของนางก็แทบแหลกสลายกลายเป็นอากาศ ทหาร เสียงอันหนักแน่นของฮ่องเต้ทำให้องค์หญิงสามเลื่อนสายตาอันแสนเจ็บปวดกลับไป จับตัวองค์หญิงสามไว้ ท่านพ่อจะทำอันใดเพคะ หญิงสาวถอยหลังไปก้าวหนึ่งเมื่อเห็นทหารต่างกรูกันเข้ามาจับตัวนางไว้ตามคำสั่ง ปล่อยข้านะปล่อยข้าเหล่าทหารรีบเข้าจับร่างขององค์หญิงสามในทันทีตามคำสั่งขณะที่นางพยายามจะต่อต้านอย่างสุดกำลัง พวกเจ้ากล้าดีอย่างไรมาแตะต้องตัวข้าองค์หญิงสามตวาดด้วยน้ำเสียงไม่พอใจทว่าด้วยแรงอันน้อยนิดจึงไม่อาจปลดพันธนาการจากเหล่าทหารได้เมื่อเห็นแน่ชัดแล้วว่าไม่อาจต่อต้านได้จึงยอมจำนนแล้วหันใบหน้าแดงกลับมายังราชบิดาอีกครั้งด้วยความไม่เข้าใจ เหตุใดจึงทำเช่นนี้เพคะพระองค์ยังทรงเห็นข้าเป็นราชธิดาอยู่หรือไม่เพคะ เอานางไปจำคุกมืดไว้เป็นเวลาสามสิบวันจนกว่านางจะสำนึก หญิงสาวได้ยินคำลงโทษเช่นนั้นถึงกับเข่าทรุดในทันทีคิดไม่ถึงว่าราชบิดาที่เคยเมตตานางนั้นจะกล้าทำโทษได้รุนแรงถึงเพียงนี้ ไม่ให้ข้าเห็นเดือนเห็นตะวันสามสิบวันเสด็จพ่อจะฆ่าข้าหรือเพคะ เอาตัวนางออกไป ข้าไม่อยากเสวนากับคนหยิ่งยโสไม่รู้จักดีชั่วกล้ากระทำสิ่งชั่วร้ายโดยไม่คิดถึงชีวิตของผู้อื่นเอานางไปให้พ้นหน้าข้า ฮ่องเต้เบี่ยงหน้าไปทางอื่นแล้วรีบสั่งให้ทหารนำตัวนางออกไปลงโทษก่อนเสียงโวยวายของหญิงสาวจะดังลอดออกมาเป็นระยะจนลับหายไป ข้าต้องขอโทษเจ้าแทนองค์หญิงสามอีกครั้งที่ก่อเหตุร้ายแรงหมายเอาชีวิตของแม่นางยู่จินถึงเพียงนี้โทษทัณฑ์ที่นางได้รับนั้นหวังว่าจะชดใช้ให้เจ้าได้บ้างไม่มากก็น้อย เพียงแค่แม่นางยู่จินปลอดภัยข้าก็ไม่ติดใจแล้วพะยะค่ะหากนางหายเป็นปกติแล้วข้าก็จะรีบพานางกลับในทันทีวังหลวงจะได้กลับมาสงบสุขดังเดิม คำพูดของหวงซีเหรินทำให้ฮ่องเต้ถอนหายใจแล้วทอดมองร่างบางที่นอนแน่นิ่งอยู่บนเตียงพลางรู้สึกผิดกับเขาทั้งสองอย่างมาก โชคดีนักที่นางยังมีบุญอยู่มาก ทำให้เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ถึงกับฆ่าชีวิตนางได้หาไม่แล้วองค์หญิงสามจะชดใช้อย่างไรจึงจะสะสมกับสิ่งที่ได้กระทำลงไป ฮ่องเต้พูดจบจึงเบี่ยงวรกายเดินจากไปพร้อมกับหวงซีเหรินน้อมตัวส่งด้วยกิริยาอ่อนน้อมเช่นเคย ข้าไม่คิดว่าองค์หญิงสามจะกล้าก่อเหตุร้ายแรงเช่นนี้ท่านเสนาบดีเดินเข้ามาแล้วเอ่ยขึ้นพลางทอดมองร่างของนางด้วยความเห็นใจก่อนที่องค์ชายห้าจะกล่าวเสริมอีกเล็กน้อย องค์หญิงสามกล้าทำเช่นนี้ด้วยเหตุที่โกรธแค้นแม่นางยู่จินอยู่มากที่มาแย่งความรักไปจากซีเหรินข้อนี้ข้าพอเข้าใจได้ว่าเป็นเพราะนางรักเจ้ามากชายหนุ่มสูงศักดิ์พูดพลางหันไปยังชายหนุ่มก่อนที่หวงซีเหรินจะหลุบตาต่ำลงอย่างใช้ความคิด ข้าผิดเองที่ดึงดันจะพาแม่นางยู่จินมาด้วยทั้งที่นางปฏิเสธด้วยกลัวอำนาจขององค์หญิงสามแต่ข้าดื้อดึงจนเกือบทำให้นางตายและหากนางเป็นอะไรไปข้าคงไม่มีวันให้อภัยตัวเองอย่างเด็ดขาด หวงซีเหรินพูดพร้อมสีหน้าสำนึกผิดพลันกุมมือหญิงสาวไว้อย่างแนบแน่นก่อนจะเลื่อนมือลูบศีรษะนางด้วยความทนุถนอม เจ้าต้องรีบฟื้นกลับมาหาข้าอย่าทำให้ข้าต้องรอคอยด้วยความเจ็บปวดเช่นนี้ยู่จินเจ้าได้ยินข้าหรือไม่เจ้าอยากทำขนมกับแม่นางไปหลานมิใช่เจ้ายังอยากฝึกปักผ้ายังอยากทำอะไรที่เจ้าอยากทำตั้งมากมายข้าจะพาเจ้ากลับจวนตระกูลหวงให้เร็วที่สุด ก่อนเสนาบดีและองค์ชายห้าจะมองหน้ากันอย่างรู้ความหมายแล้วพากันเดินออกไปเพื่อให้หวงซีเหรินมีเวลาดูแลหลันฮวาตามลำพัง ชายหนุ่มทอดสายตามองหลันฮวาพลันหวนนึกถึงรอยยิ้มของนางที่ประทับอยู่ในห้วงแห่งความจำไม่เลือนหายไปมือหนาเลื่อนมาจับใบหน้าอย่างถนอมแล้วมองนางโดยไม่ละสายตา ยู่จินข้ารักเจ้าข้ารู้ตัวแล้วว่ารักเจ้าเพียงใดเขาพูดออกมาพร้อมกับกลั้นน้ำตาไว้ด้วยความรู้สึกผิดที่ไม่อาจปกป้องนางจากองค์หญิงสามได้ เจ้ามักจะพูดเสมอว่าเจ้าเป็นเพียงยาจกผู้ต่ำต้อยแต่ในสายตาของข้าไม่ว่าเจ้าจะเป็นเช่นไรข้าก็ไม่สนใจทั้งนั้นขอเพียงเจ้ามีลมหายใจอยู่เคียงข้างข้าก็พอ ชายหนุ่มพูดพร้อมกับจูบลงหน้าผากเล็กอย่างถนอม ฮ่องเต้เสด็จตรงไปยังคุกหลวงที่ใช้คุมขังองค์หญิงสามเอาไว้เสียงฝีเท้าของพระองค์ดังเป็นจังหวะพร้อมกับเหล่าทหารพากันหลีกทางแล้วน้อมศีรษะลงอย่างอ่อนน้อมพลางได้ยินเสียงสะอื้นให้ขององค์หญิงสามดังลอดออกมาก่อนชายสูงศักดิ์จะหยุดเดินแล้วฟังเสียงสะอื้นนั้นอย่างตั้งใจแล้วหันกลับมายังเหล่าทหารที่เฝ้าอยู่บริเวณนั้น พวกเจ้าทั้งหมดออกไปก่อนข้าต้องการอยู่ตามลำพังกับองค์หญิงสาม พะยะค่ะสิ้นเสียงของเหล่าทหารฮ่องเต้ก็หันกลับไปยังร่างเล็กขององค์หญิงสามที่นั่งอยู่ภายในคุกด้วยสายตาท้อแท้ เหตุใดเจ้าจึงทำสิ่งโหดร้ายได้ถึงเพียงนี้เพียงคำถามแรกจากราชบิดาทำให้องค์หญิงสามปล่อยโฮออกมาอย่างหนักนางคุกเข่าเข้าหากันแล้วร้องไห้อย่างไม่อาย ข้ารักและดูแลเจ้าเฝ้าอบรมสั่งสอนให้เป็นคนดีเจ้าเป็นถึงองค์หญิงสามแต่ไร้คุณธรรมเช่นนี้ต่อไปในภายหน้าจะมีผู้ใดยกย่องเจ้าอีก น้ำเสียงราบเรียบกล่าวตักเตือนด้วยความรักทว่าองค์หญิงสามค่อยๆเงยพระพักตร์ขึ้น แต่ข้ารักคุณชายซีเหรินข้าไม่อาจตัดใจจากเขาได้ข้ารักของข้ามาตั้งหลายปีข้าเฝ้าดูแลและทำทุกอย่างเพื่อให้เขาหันมองข้าแต่เหตุใดเขาจึงพานางมาเยาะเย้ยข้าด้วยเล่าเขาไม่คิดว่าข้าจะเจ็บปวดเช่นนั้นหรือ ที่หวงซีเหรินทำเช่นนั้นเพราะเขารู้นิสัยของเจ้าขนาดเขาพาคนรักมาให้เจ้าเห็นตัวเป็นๆเจ้ายังไม่อาจยอมรับความจริงหากเขามาแต่ผู้เดียวโดยไม่มีแม่นางยู่จินมาด้วย เจ้าก็จะมีคำถามมากมายและไม่ยอมรับความจริงเช่นเดิมเจ้าจะเชื่อเขาหรือไม่ว่าเขามีคนรักแล้วจริงๆองค์หญิงสามนิ่งเงียบไม่ตอบคำถามก่อนที่ฮ่องเต้จะถอนหายใจออกมาด้วยความหนักใจ เรื่องมาถึงเพียงนี้แล้วเจ้าควรยอมรับความจริงและสำนึกผิดในสิ่งที่กระทำต่อแม่นางยู่จินนางมิได้ทำอันใดผิดต่อเจ้า นางดีกว่าข้าตรงไหนเพคะองค์หญิงสามหันพระพักตร์มองตรงมายังราชบิดาแววตาระริกยังคงแสดงความไม่เข้าใจตลอดเวลา เรื่องของความรักมิได้ตัดสินกันที่ใครดีกว่าใครแต่หัวใจของหวงซีเหรินเป็นผู้ตัดสินว่าเขาอยู่กับใครแล้วมีความสุขความรักมักไม่มีเหตุผลเจ้าจะถามหาเหตุผลใหญ่ให้ป่วยการสุดท้ายแล้วคนไม่รักทำอย่างไรเขาก็ไม่รักจะให้บังคับขู่เข็นกันได้อย่างไร แต่เสด็จพ่อเป็นถึงฮ่องเต้มีอำนาจยิ่งใหญ่ล้นฟ้าสั่งเป็นสั่งตายผู้ใดย่อมได้เหตุใดจึงไม่สั่งให้คุณชายซีเหรินแต่งกับข้าแล้วเนรเทศหญิงผู้นั้นออกไปให้พ้นทาง น้ำตาขององค์หญิงสามร่วงหล่นก่อนที่มือหนาของฮ่องเต้จะลูบศีรษะนางด้วยความรักพลางส่ายศีรษะไปมา ข้าไม่อยากเชื่อว่าความรักที่เจ้ามีให้กับซีเหรินนั้นจะมากมายจนทำให้ใจของเจ้ามืดบอดได้ถึงเพียงนี้ข้าลงโทษเพื่อให้เจ้าสำนึกผิดในสิ่งที่กระทำต่อแม่นางยู่จินแต่เจ้าหาได้สำนึก ฮ่องเต้พูดด้วยแววตาแห่งความผิดหวัง เสด็จพ่อเอาแต่ต่อว่าลูกให้ลูกคุกเข่าขอโทษนางเสด็จพ่อรักลูกบ้างหรือไม่เพคะเพียงแค่บังคับรับสั่งให้คุณชายสีเหรินแต่งกับลูกมันยากนักหรือไงเพคะหรือเสด็จพ่อมีความสุขที่ทอดเนตรเห็นลูกมีความทุกข์เช่นนี้ องค์หญิงสามตัดพ้อแล้วก้มร้องไห้อย่างหนัก ข้าคงตามใจเจ้ามากไปแล้วจริงๆเช่นนั้นก็จงอยู่ในนี้สามสิบวันเพื่อทบทวนสิ่งที่เจ้ากระทำหากสำนึกไม่ได้ก็อยู่ในนี้ต่อไปเมื่อพูดจบฮ่องเต้จึงลุกขึ้นแล้วเดินจากไปปล่อยให้องค์หญิงสามนั่งร้องไห้ครวญครางด้วยความเจ็บปวด